วันหนึ่งผม จะเก็บขยะครับ เห็น เห็นเศษวัสดุ แล้วมันมีรังนกร่วงมานี่ เป็นอย่างนี้ ก็เลยเกิดไอเดียว่า ถ้าเราเอา <coughs> เศษไม้เป็นชิ้นๆมา เรียงเรียงเรียงก็ ไม่ต้องเผาทิ้งละ ก็เลยเป็นไอเดียวันนี้ เป็นแบบนี้ คอกจากเศษไม้ที่เอาไว้ เก็บเศษหญ้าเศษใบไม้ไว้ทำปุ๋ยภายหน้าครับนี่ นั่งเรียงทำกัน ก็เอาใบไม้กับไม้ที่ตัดนั่นแหละครับ กองกอง ทำเป็นขั้นๆ ได้เป็นแบบนี้ อีกหน่อยก็จะเอาใบไม้ใส่เข้าไป ใส่ปุ๋ยคอกแล้วก็น้ำหมัก ก็จะเริ่มผลิตดินไว้ นี่ครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้ ตรงนี้น่าจะได้ดินสัก สี่ถึงหกคิว จาก จาก เศษหญ้าในท้องร่องอะไรพวกนี้ก็จะมาใส่ไว้ตรงนี้หมด นี่ครับ ไอเดียจากรังนก รังนกน้อยๆ กลายมาเป็น ที่กั้น คอก แล้วมาคอยดูกันต่อไป ภายหน้า